โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครบรอบ สิบสาม ปีของ Bitcoin นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast Bitcoin ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นบล็อกแรก อายุเข้าสู่ สิบสาม ปีแล้วนะคะ เมื่อถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ ก็ถือว่าเป็นเกิดของ Bitcoin เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นวันที่เขาได้เติบโตตลอด สิบสาม ปี เรามาดูนะคะว่า สิบสาม ปีที่ผ่านมาของ Bitcoin มีเรื่องอะไรที่เราควรรู้ ซึ่งบทความนี้เขาก็สรุป สิบ เรื่องน่ารู้ของ Bitcoin มาให้เราฟังกันนะคะ หนึ่ง White Paper Bitcoin ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยซาโตชิ นากาโมโตะ ได้ถูกเผยแพร่บนบทความเรื่อง Bitcoin A Peer-to-Peer Electronic Cash System ซึ่งตัวเอกสารของ White Paper นี้มีความยาว เก้า หน้ากระดาษค่ะ เรื่องที่สองนะคะ บล็อกแรกของ Bitcoin ได้ถูกขุดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พร้อมกับประโยคที่ซาโตชิ นากาโมโตะเขียนลงในบล็อกแรกสุดว่า The Time วันที่ สาม มกราคม สองพันเก้า รัฐมนตรีกำลังจะอุ้มธนาคารเป็นครั้งที่สองแล้วนะ เรื่องที่สามนะคะ ซาโตชิ นากาโมโตะเป็นนามแฝงของผู้สร้าง Bitcoin จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าคนเวียดนามคนนี้เขาคือใคร เขาเป็นคนชาติไหน เป็นคนเดียวกับผู้ชายหรือผู้หญิง หรือว่าเป็นกลุ่มบุคคล แต่ที่คาดเดาก็น่าจะเป็นกลุ่มบุคคลมากกว่านะคะ นี่คือคาดเดาเองนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ หน่วยย่อยที่สุดของ Bitcoin ก็คือซาโตชิ ซึ่งหากเทียบกับเงินบาทก็เหมือนกับหน่วยของสตางค์ค่ะ หน่วยย่อยที่สุดของ Bitcoin ก็คือสตางค์ที่ชื่อว่าซาโตชินะคะ เรื่องที่ห้าค่ะ Bitcoin ถูกกำหนดไว้ว่าจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ Bitcoin นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถูกสร้างหรือถูกขุดขึ้นมาแล้ว สิบแป ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านเหรียญ Bitcoin นะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ให้เราขุดต่อได้ และค้นหาต่อไปค่ะ แต่ยิ่งนานไปก็คงจะค้นหาได้ยากขึ้นนะคะ ไม่เหมือนกับช่วงที่ขุดแรกๆ เมื่อสักสามปีที่แล้วนะคะ ก็น่าจะค้นหาง่ายกว่าปัจจุบัน เนื่องจากความซับซ้อนและความยากที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังขุด Bitcoin ก็เป็นกำลังใจให้ขุดไปเรื่อยๆนะคะ และหวังว่าจะได้พบ Bitcoin จำนวนมากๆ ตามไปด้วยค่ะ เรื่องที่หกนะคะ ผู้ที่ขุด Bitcoin จะเรียกได้ว่าเป็นนักขุดหรือไมเนอร์นะคะ ซึ่งจะแข่งขันกันแก้สมการอันซับซ้อนทางคณิตศาสตร์ ใครชนะก็ได้รางวัลเป็น Bitcoin ที่ออกใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกๆ สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ นั่นแสดงว่าพอเราจบผู้จบเรื่องราวของวันนี้ผ่านไปสักประมาณใกล้ๆ สิบ นาที แสดงว่ามีคนขุดพบ Bitcoin แล้วใช่ไหมคะ มี Bitcoin ออกมาใหม่แล้วนั่นเองค่ะ เรื่องที่เจ็ดนะคะ ปัจจุบันในทุกๆ สิบ นาทีจะมี Bitcoin เกิดใหม่ หกจุดสองห้า Bitcoin ต่อบล็อก และ Bitcoin ที่ออกใหม่จะผลิตลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆ สี่ ปีโดยประมาณนะคะ ซึ่งการเกิดใหม่ที่ลดลงครึ่งหนึ่งเรียกว่า halving และ halving ครั้งถัดไป ก็จะเป็นราวเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรื่องที่แปดค่ะ หากทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของ halving Bitcoin จะผลิตออกมาครบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญในปีพศ สองพันหกร้อยแปดสิบสาม นะคะ หรือนับจากไปอีก หนึ่งร้อยสิบแปด ปีทีเดียวนะคะ ก็นานโขพอสมควรนะคะ เรียกว่าจำนวนหลังๆที่เราจะได้มาอีกไม่กี่ Bitcoin นี้ ก็จะมีจำนวนที่ยากขึ้นยากขึ้น เพราะใช้เวลายาวนานทีเดียวนะคะ เรื่องที่เก้าค่ะ เทคโนโลยีเบื้องหลัง Bitcoin ก็คือบล็อกเชนใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลรูปแบบหนึ่ง ที่ข้อมูลจะกระจายอยู่กับทุกคนในระบบที่เราเรียกกันว่าโหนดค่ะ ไม่มีศูนย์กลางมาคอยควบคุม เพราะทุกโหนดในเครือข่ายเปรียบเสมือนกับเป็นศูนย์ควบคุมนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่สิบ Bitcoin มีตัวย่อก็คือ บี ที ซี และยังเป็นเหรียญที่มีมูลค่าตลาดเป็นอันดับหนึ่ง ปัจจุบันอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด หรือทั้งโลก กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ ณ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นั่นก็คือ สิบ เรื่องที่น่าสนใจของ Bitcoin ที่ครบรอบ สิบสาม ปีเต็ม เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สรุปแล้ว Bitcoin ก็ได้พิสูจน์ตัวเองมา สิบสาม ปีเต็มแล้วนะคะ แม้ว่าจะถือว่าเวลานี้ค่อนข้างจะน้อยมาก และเทียบไม่ได้เลยกับสินทรัพย์ดั้งเดิม หลายประเภทที่มีอยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปี แต่ Bitcoin นั้นเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ด้วยมูลค่าตลาด แปดจุดเจ็ด แสนล้านดอลลาร์ และมันยังถูกครอบครองโดยเหล่ามหาเศรษฐี ธนาคาร บุคคลที่มีชื่อเสียง แม้กระทั่งรัฐบาล หรือบริษัทต่างๆ ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า Bitcoin มาได้ไกลแค่ไหนแล้ว ในช่วงอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเต็มนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของ Bitcoin ในวันที่เขาครบรอบ สิบสาม ปีเต็ม และคงจะมีเรื่องราวน่ารู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปอีกนะคะ หวังว่าเรื่องราวทั้งสามในวันนี้จะทำให้เราได้ความรู้ และรู้สึกว่า Bitcoin นั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถแตะและสัมผัสเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast